เรอัล มาดริดอาจจะเป็นทีมที่คว้าแชมป์ยุโรปมาครองได้มากที่สุด 15 สมัยครับ หลังจากที่ล่าสุดเพิ่งเอาชนะโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ได้ 2-0 ในเกมนัดชิงชนะเลิศที่เวมบลีเมื่อคืนวันเสาร์ที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมา แต่ความพิเศษก็คือตำแหน่งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทีมราชันชุดขาวในฤดูกาล 2023-2024 มันคือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขาที่เป็นแชมป์ยุโรปได้แบบไม่แพ้ใครเลย แม้แต่นัดเดียวตั้งแต่เกมแรกไปจนถึงนัดชิงชนะเลิศ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ย้อนเส้นทางสู่แชมป์ยุโรปสมัยที่ 15 ราชันไร้พ่ายทั้งทัวร์นาเมนต์ เรอัล มาดริดกับตำแหน่งแชมป์ยุโรปเรียกว่าเป็นของคู่กันอย่างแท้จริง พวกเขาคือทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้ในปี 1956 แถมยังครองเจ้าทวีปนานถึง 5 ฤดูกาลติดต่อกัน ตั้งแต่ซีซั่น 1955-1956 ลากยาวไปจนถึงปี 1959 ถึง 1960 ส่วนตำแหน่งแชมป์หนล่าสุดจากการเอาชนะดอร์ทมุนด์เมื่อคืนวันเสาร์ทำให้พวกเขาคือทีมสุดท้ายที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรูปแบบที่แข่งกัน 32 ทีมในรอบแบ่งกลุ่ม แต่อย่างที่บอกไปนะครับในตอนต้นคลิป นั่นคือแชมป์ UCL ซีซั่นนี้ของเรอัลมาดริดที่มีความหมายพิเศษมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตรงที่นี้คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขาเลย ที่สามารถคว้าแชมป์ได้แบบทำสถิติไม่แพ้ใครเลย ตั้งแต่เกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มจนถึงนัดชิงชนะเลิศ ในรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาล 2023-2024 ทีมราชันชุดขาวถูกจับไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับแชมป์เก่ากัลโช่ซีเรียอาอย่างนาโปลี ส่วนอีก 2 ทีมได้แก่อูนิโอนเบอร์ลินจากบุนเดสลีกาที่เพิ่งเข้ามาเล่นแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรก และอีกทีมคือสปอร์ติ้งบราก้าจากโปรตุเกส คาร์โล อันเชลอตตินำทีมเก็บ 18 คะแนนเต็มด้วยชัยชนะ 6 นัดรวดในรอบแบ่งกลุ่ม โดยมีถึง 4 นัดที่จูดเบลลิงแฮมยิงประตูได้ และหลาย ๆ ลูกมันคือประตูระดับการตัดสินผลการแข่งขันให้กับทีม ในเกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มที่เปิดบ้านพบกับโอนิโอนเบอร์ลิน เป็นเกมที่เรอัลมาดริดพับสนามบุกแทบจะข้างเดียว และมีโอกาสลุ้นยิงประตูมากถึง 30 ครั้ง จนนาทีที่ 90+3 แต่ก็ยังเจาะแนวรับที่เหนียวแน่นของคู่แข่งจากเยอรมันไม่ได้เลย จนกระทั่งนาทีที่ 90+4 พวกเขาทำสำเร็จจนได้ โดยมาได้ประตูชัยจากจูดเบลลิงแฮมจึงประเดิม 3 แต้มแรกตั้งแต่นัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จ เกมนัดที่ 2 ครับที่บุกไปเยือนนาโปลีถือว่าเป็นเกมที่ถูกยกว่ายากที่สุดของรอบแบ่งกลุ่มเพราะคู่แข่งมีดีกรีถึงเป็นแชมป์เก่ากัลโช่ซีเรียอาและนั่นถือเป็นเกมที่สู้กันอย่างสนุกสูสีผัดกันนำผัดกันตามจริงๆ นาโปลีออกนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่ 19 จากเลโอออสติกาดแต่ว่าทีมราชันชุดขาวมารัวคืน 2 ประตูจากจังหวะหลุดไปยิงมุมแคบของวินิซิอุส จูเนียร์และประตูกระชากโซโล่เดี่ยวของจูดเบลลิงแฮมที่วิ่งจากระยะเกือบครึ่งสนาม และลากแหวกแนวรับเจ้าบ้านเข้าไปยิงอย่างเหนือชั้น จึงแซงนำได้ก่อนหมดครึ่งแรกในครึ่งหลังครับพิโอเตอร์ซิลินสกี้ยิงจุดโทษให้นาโปลีไล่ตีเสมอเป็น 2-2 และสุดท้ายเรอัลมาดริดมาได้ประตูชัยในนาทีที่ 78 เมื่อเฟเดริโก วันเวเดตะบันเต็มข้อจากนอกกรอบเขตโทษบอลพุ่งไปชนคานและกระดอนไปโดนอเล็กเมเลตในด่านของทีมอาซูล่าเข้าประตูไปนั่นคือประตูชัยให้กับเรอัลมาดริดบุกเก็บ 6 แต้มเต็มจาก 2 นัดแรก หลังจากนั้นในนัดที่ 3 และ 4 ของรอบแบ่งกลุ่มทีมราชันของอันเช่สามารถเอาชนะสปอร์ติ้งบาก้าทั้งไปและกลับโดยบุกชนะ 2-1 ที่โปรตุเกสและเปิดบ้านถล่ม 3-0 ที่ซานติอาโก เบอร์นาเบวจึงการันตีการผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้ตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 2023 เพราะเก็บ 12 คะแนนเต็มจาก 4 นัดแรกพลพรรคโลสบังโกสมาการันตีตำแหน่งแชมป์กลุ่มได้อย่างเด็ดขาดหลังจบเกมที่ 5 เมื่อเปิดบ้านชนะนาโปลีไป 4-2 และพวกเขาก็ทำสถิติชนะ 100% ในรอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จเมื่อบุกชนะโอนิโอนเบอร์ลิน 3-2 ซึ่งกว่าจะได้ประตูชัยต้องรอจนถึงนาทีที่ 89 จากดานิเซบายอสในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเรอัลมาดริดถูกจับสลากไปพบกับอาเบเลซิกจากเยอรมนี ซึ่งเลกแรกบาฮามดิอาสยิงประตูชัยพาทีมบุกชนะ 1-0 ก่อนที่เลก 2 จะเสมอกัน 1-1 จึงถือว่าเข้ารอบ 8 ทีมแบบต้องเหนื่อยพอสมควร ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับถือเป็นงานที่หนักที่สุดที่ทีมของคาร์โล อันเชลอตติต้องเจอเพราะต้องพบกับแชมป์เก่าที่เป็นทริปเปิลแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมเลกแรกระหว่างเรอัลมาดริดกับแมนซิตี้ที่ซานติอาโกเบร์นาเบวถือว่าสู้กันแบบผัดกันนำผัดกันตามก่อนที่สุดท้ายจะจบเกมด้วยผลเสมอสุดมัน 3-3 เบโรซินวาหลอกยิงฟรีคิกแบบลักไก่ให้ทีมเรือใบสีฟ้าบุกนำก่อนตั้งแต่เกมผ่านไปแค่นาทีเศษแต่ทว่านาทีที่ 12 ของเกมทีมราชันชุดขาวมาตีเสมอได้เร็วเมื่อเอดูอาโดกามาวินกายิงไกลไปโดนรูเบน ดิอาสฉลับเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเองไปหลังจากนั้นแค่ 2 นาทีวินิซิอุส จูเนียร์จ่ายบอลทะลุช่องแบบ killer pass ให้กับโรดิโก้ใช้สปีดหลุดตั้งแต่ระยะครึ่งสนามไปยิงผ่านสเตฟานออเตกาเข้าไปและจบครึ่งแรกเป็นเรอัลมาดริดที่นำ 2-1 แต่ในครึ่งหลังครับแมนซิตี้มายิงแซงคืน 2 ประตูด้วยลูกยิงจากนอกกรอบเขตโทษสุดสวย 2 ลูกจากฟิลโฟเดนและยอสโก กวาดิโอทว่าเจ้าบ้านไม่ยอมแพ้มาตีเสมอได้จากประตูสุดสวยเช่นกันของวินิซิอุส จูเนียร์ที่โยนจากซ้ายข้ามฟากไปให้เฟเดริโก วันเวเดวันเล่แบบไม่ต้องจับในนาทีที่ 79 ทำให้เกมจบลงด้วยผลเสมอ 3-3 และต้องไปตัดสินกันที่เอติฮัดสเตเดียมการบุกเยือนแมนซิตี้ที่คุมทีมโดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาถือว่าเป็นเกมที่ยากมากๆเพราะตลอดทั้งซีซั่นนี้พวกเขาไม่เคยแพ้ใครคาบ้านตัวเองเลยแม้แต่นัดเดียวแต่คาร์โล อันเชลอตติสามารถพาทีมผ่านเข้ารอบไปได้ในเกมเลก 2 ครับที่ต้องเล่นกันที่รังเหย้าของทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกเสมอกัน 1-1 ใน 90 นาทีโดยโรดิโก้ยิงนำก่อนในนาทีที่ 12 ก่อนที่เควินเดอบรอยน์จะตีเสมอกับทีมเรือใบสีฟ้าในนาทีที่ 73 แต่พระเอกตัวจริงของทีมราชันชุดขาวในรอบ 8 ทีมสุดท้ายคือนายด่านทีมชาติยูเครนอย่างอังเดลูนินซึ่งในซีซั่นนี้ต้องทำหน้าที่เป็นมือหนึ่งหลายนัดในช่วงที่ติโบกูตัวต้องพักยาวจากอาการบาดเจ็บหนักที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดลูนินทำสถิติเซฟรวมกันถึง 10 ครั้งตลอด 120 นาทีในเกมที่เอติฮัดสเตเดียมและยังช่วยเซฟจุดโทษในช่วงดวลเป้าถึง 2 ลูกได้อีกด้วยทำให้เรอัลมาดริดบุกเคลียร์แชมป์เก่าตกรอบได้ถึงถิ่นและผ่านเข้ารอบไปเจอกับบาเยิร์นมิวนิกในรอบรองชนะเลิศโดยในรอบตัดเชือกกับบาเยิร์นต้องบอกเลยว่าเกมเลกแรกที่อาริอันอารีนาเป็นทีมเสือใต้ซึ่งคุมทีมโดยโทมัสทูเคิลเป็นฝ่ายเล่นได้เหนือกว่าแม้ว่าวินิซิอุส จูเนียร์จะยิงนำก่อนตั้งแต่นาทีที่ 24 แต่บาเยิร์นก็มาแซงคืน 2 ประตูในครึ่งหลังจากลูกยิงของเลรอยซาเน่และจุดโทษของแฮร์รี่เคนยังดีที่เรอัลมาดริดมาได้จุดโทษในช่วงท้ายเกมแล้ววินิซิอุส จูเนียร์ยิงเข้าไปไม่พลาดทำให้จบเกมด้วยผลเสมอ 2-2 และยังคงรักษาสถิติไม่แพ้ใครในเกมยุโรปซีซั่นนี้ไว้ได้ต่อไปโดยเกมชี้ชะตาว่าใครจะได้เข้าชิงจะไปตัดสินกันที่ซานติอาโกเบร์นาเบวในเกมรอบรองชนะเลิศเลก 2 ที่เบอร์นาเบวถือว่าเรอัลมาดริดเกือบจะแพ้คาบ้านตกรอบอยู่แล้วครับพออัลฟอนโซ เดวี่ทำประตูให้เสือใต้บุกนำไปก่อนนาทีที่ 68 แต่ว่านายประตูของบาเยิร์นที่ทำดีตลอดทั้งเกมอย่างมานูเอล นอยเออร์ดันมาพลาดในช่วงท้ายเกมเปิดโอกาสให้กองหน้าตัวสำรองอย่างโคเซลูยิงประตูตีเสมอนาทีที่ 88 แถมทำประตูชัยได้อีกในนาทีที่ 90+1 หลังจาก VAR เช็คว่าไม่ล้ำหน้าซึ่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+13 ยังมีจังหวะดราม่าด้วยครับเมื่อบาเยิร์นมิวนิกพลาดได้ประตูตีเสมอทั้งที่มัทไทเดลิกยิงบอลเข้าไปตรงตะข่ายแล้วแต่ผู้ตัดสินรีบเป่าให้เป็นลูกล้ำหน้าเนื่องจากไลน์แมนรีบด่วนยกธงออฟไซด์เร็วเกินไป เมื่อผู้ตัดสินเป่าล้ำหน้าให้เกมหยุดเล่นก่อนที่บอลจะเข้าประตูทำให้ VAR ไม่สามารถแทรกแซงการตัดสินได้นั่นทำให้เรอัลมาดริดถูกกังขาพอสมควรนะครับว่าได้ชัยชนะเหนือทีมเสือใต้แบบที่ไม่ค่อยโปร่งใสนักแต่ผลการแข่งขันที่ออกมาชนะก็คือชนะทำให้เรอัลมาดริดผ่านเข้าชิงกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนชนะทีมเสือเหลืองไปด้วยสกอร์ 2-0 แม้ว่าในเกมนัดชิงดอร์ทมุนด์จะเป็นฝ่ายที่มีโอกาสลุ้นประตูมากกว่าและควรขึ้นนำอย่างน้อย 2 ประตูในครึ่งแรกแต่ความเก๋าและเด็ดขาดกว่าของทีมราชันชุดขาวจึงคว้าแชมป์สมัยที่ 15 มาครองได้สำเร็จสถิติผลการแข่งขันของเรอัลมาดริดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ครับถือว่าไร้พ่ายทั้ง 13 นัดแบ่งเป็นชนะ 9 เสมอ 4 ซึ่งเป็นสถิติที่เทียบเข้ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้ใน ucl ซีซั่นที่แล้วที่คว้าแชมป์ยุโรปแบบไม่แพ้ใครตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เช่นกันสำหรับศึก ucl ตั้งแต่ฤดูกาล 2024-2025 เป็นต้นไปครับจะมีการปรับรูปแบบการแข่งขันใหม่ให้มีทีมในรอบหลักมากถึง 36 ทีมโดยจะแบ่งออกเป็น 4 โถโถละ 9 ทีมครับซึ่งทุกทีมเนี่ยจะต้องถูกจับสลากแรนดอมไปเจอกับคู่แข่งจากทั้ง 4 โถโถละ 2 ทีมซึ่งการเตะกับทีมแต่ละโถเนี่ยจะแบ่งเป็นเกมเหย้า 1 นัดและเกมเยือนอีก 1 นัดซึ่งเท่ากับว่านับตั้งแต่ฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปครับแต่ละทีมที่เข้าถึงรอบหลักของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะต้องลงเตะกันอย่างน้อยทีมละ 8 นัดประกอบไปด้วยเกมเหย้า 4 นัดและเกมเยือนอีก 4 นัดโดยแต่ละทีมเนี่ยจะมีโปรแกรมการแข่งขันแตกต่างกันแต่จะถูกจัดอันดับให้อยู่ในลีกเดียวกันทั้งหมดซึ่งเมื่อทุกทีมนะครับเตะกันครบ 8 นัดแล้วจะทำให้อันดับ 1-8 ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติส่วนอันดับที่ 9-24 จะต้องไปเตะเพลย์ออฟกันแบบเหย้าเยือนเพื่อหาอีก 8 ทีมตามเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปจากรูปแบบการแข่งขันใหม่ที่เราเพิ่งออกไปนั่นหมายความว่านับตั้งแต่ฤดูกาลหน้าครับการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นเพราะโปรแกรมที่ลงเตะจะมากขึ้นและการที่ทีมใหญ่ๆจะได้เข้าสู่รอบน็อกเอาท์มันจะไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนเดิมอีกต่อไปอย่างไรก็ตามครับจากมาตรฐานของเรอัลมาดริดที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์ต้องบอกเลยว่าไม่ว่ารูปแบบการชิงเจ้ายุโรปจะเป็นแบบไหนพวกเขาคือทีมที่มีมาตรฐานสูงที่สุดของทวีปอยู่ดีในฤดูกาลหน้าพวกเขาจะยังคงคุมทีมโดยคาร์โล อันเชลอตติและเสริมความแข็งแกร่งด้วยสุดยอดดาวยิงระดับซูเปอร์สตาร์อย่างคิเลียน เอ็มบัปเป้รวมถึงกองหน้า wonderkid ของทีมชาติบราซิลอย่างเอนดริกซึ่งถึงแม้ว่าโทนี่โครสจะแขวนสตั๊ดไปแต่นั่นก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาเพราะทีมราชันชุดขาวสามารถมองหาตัวตายตัวแทนที่มีคุณภาพมาแทนได้ตลอดอยู่แล้วครับถ้านับเฉพาะในยุคที่ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรยุโรปใช้ชื่อรายการว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีเพียงเรอัลมาดริดทีมเดียวเท่านั้นที่สามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้แถมทำได้ถึง 3 ฤดูกาลซ้อนระหว่างปี 2016 ถึงปี 2018 ในยุคที่คุมทีมโดยซิเนดิน ซีดานจึงน่าจับตาดูว่าในซีซั่นหน้าเนี่ยทีมราชันชุดขาวจะสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้หรือเปล่าซึ่งด้วยมาตรฐานสุดยอดของพวกเขาและ DNA ความเป็นเจ้ายุโรปตัวจริงถ้าพวกเขาจะคว้าแชมป์สมัยที่ 16 ได้ทันทีในฤดูกาลหน้ามันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ